พาทัวร์โลก Metaverse นะครับผมวันนี้พาไปดูตึก Samsung ที่อยู่ใน Metaverse นะครับ และก็พาไปดูไอเทมระดับตำนานของ Samsung ด้วย จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมป่ะเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ครั้งก่อนนะครับมีพูดถึงไปแล้วว่า Metaverse คืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าโอ้ยภาพมันยังดูไม่ค่อยเห็นดูยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับมันมีการเปิดตัวตึกของแบรนด์ระดับยักษ์ใหญ่ของโลกแล้วนะครับนั่นคือตึกของ Samsung นะครับแบรนด์ Samsung เข้าไปลุยในฝั่งของ Metaverse แล้ว แล้วก็มีการสร้างตึกอยู่ใน Metaverse แล้วเฮ้ยสร้างตึกใน Metaverse มันสร้างยังไงนะครับผมวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูพาไปทัวร์ในโลก Metaverse ว่าเฮ้ยถ้ามันสร้างตึกแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงไอเทมสำคัญ ระดับตำนานเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมยังไงก่อนไปดูฝากกด subscribe channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยป่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงในฝั่งของหน้าเว็บไซต์ก่อนแล้วกันเนาะเว็บไซต์ decentraland.org นะครับผมซึ่งโปรเจกต์ของ Decentraland เนี่ย Samsung ก็ได้ไปสร้างตึกอยู่ที่นี้นะครับผมอยู่ที่ decentraland.org นี้นะครับผม ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอาณาจักรของ Samsung กันเลยดีกว่านะครับเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วเรากด get start นะครับ ปั๊บ มันก็จะโผล่เข้ามาในหน้านี้นะครับผมเราสามารถเลือกที่จะใช้ กระเป๋าเงินของในฉบับของคริปโตก็ได้หรือว่าเราจะเล่นเป็น guest ก็ได้นะครับเหมือนเป็นแขกรับเชิญแบบว่าไม่ต้องล็อกอินเข้ามาก็ได้นะครับผมมาอย่างแรกนะครับผมก็เลือกเป็นกระเป๋าของ MetaMask นะครับเพราะว่าเราสมัครไว้แล้วใครที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋า MetaMask เราเคยสอนไว้แล้วนะครับ
ครับผม
เย้ตามไปดูได้นะฮะ ฮะโอเคนะรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในฝั่งของโลกของ Decentraland นะครับผมในโปรเจกต์ Decentraland เนี่ยมันจะเป็นผูกกับในโลกของฝั่งคริปโตด้วยนะฮะ มันจะเป็น Metaverse ที่อยู่ในฉบับของผูกกับโลกคริปโตด้วยนะครับนี่พอถึงเวลาเดี๋ยวจะให้มาดูก่อนนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้มาดูอวตารของตี๋โอก่อนนิดหน่อย นะครับ นี่เหมือนตัวจริงป่ะฮะโอ้ยเฮ้ยใครยืนบังกล้องนี่นะครับผม เราก็สามารถเดินได้เลยนะครับเราไปอยู่ในโลก Decentraland แล้วมาถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมเราก็จะกดที่คีย์บอร์ดเนี่ยเหมือนเล่นกับเขาเรียกว่าเกมทั่วไปเลยนะครับ W เนี่ยคือเดินหน้า A คือซ้ายมือ D คือขวามือตัว S ก็คือเดินถอยหลังนะครับผมซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในโลกของ Decentraland แล้วเราก็มาเลือกได้ครับว่าเราจะไปที่ไหนนะฮะเราสามารถมาดูตรง map ตรงกลางนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้ามันมีอีเวนต์อะไรเนี่ยเราก็สามารถเลือกมาเดินได้นะอันนี้คือจุดจัมป์นะครับจุดจัมป์เดี๋ยวเราจะไปดูในฝั่งของตึกของ Samsung กันเลยนะครับเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บกด EF เนี่ยเพื่อเลื่อนนะครับว่าเราจะดูเราไปที่ไหนบ้างเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับก็เลื่อนดูเดี๋ยวเราเลื่อนไปที่ Samsung นะครับผมนี่เลื่อนมาตรงนี้นะครับ Samsung มันก็จะมีการบอกว่าตอนนี้มีผู้เล่นอยู่ในตึก Samsung โซนของ Samsung เท่าไหร่นะครับ ถ้าเลือกได้แล้วก็กดคลิกเลย ปุ๊บแล้วกด jump in อันนี้เขาจะบอกตำแหน่งของแผนที่ด้วยนะว่ามันอยู่ในลัติจูดลองติจูดที่เท่าไหร่นะครับผมป่ะ jump in แววแล้วก็ confirm อีกรอบนึงนะครับ มา พาทัวร์นะครับพาทัวร์โลก Metaverse ของจริงนะฮะ ว้า เอาจริงๆเลยยังไม่เคยเข้าไปเลยนะสำหรับตี๋โอเนี่ยยังไม่เคยเข้าไปเลยเดี๋ยวมาลองดูกันไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าตึกนี้เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูรอบตึกก่อนดีกว่านะฮะพาไปดูรอบตึก ว้าดูแบบว่าอลังการอลังการนิดนึง นี่และที่บอกนะมันจะมีการแจกของนะครับที่เป็นระดับตำนานเลยนะสำหรับ Samsung ในงานนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่าของระดับตำนานคืออะไรนะอันนี้มีรถล้ำๆลอยอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับนี่เป็นรถลอยได้แล้วเนี่ย ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆตัวตึกของ Samsung นะครับผมอยากจะบอกว่ามันจะไม่อาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบนี้ไปตลอดก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อที่ดินใน Decentraland สามารถปรับเปลี่ยนตึกของตัวเองได้ด้วยนะฮะ หน้าตาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนนะครับผม ก็ดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับตึกใหญ่เลยนะ แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นรหัสโค้ด 837X นะ ไม่แน่ใจว่าจะสื่อถึงอะไรนะครับอาจจะสื่อถึง product ที่กำลังจะออกมาหลังจากนี้หรือเปล่านะครับผมซึ่งทางเข้านะครับหลายคนอาจจะงงๆทำไมมันดูแบบแปลกๆนะครับดูประตูตรงนี้นะเข้าตรงนี้นะฮะ อันนี้เขาคือ Welcome to 837X Create Connect แล้วก็ Collect นะครับผมป่ะ ว้าวเฮ้ยมาอยู่อีกจุดหนึ่งเลยนะครับมันเหมือนเป็นประตูวาร์ปแฮะเฮ้ย จะแตกต่างกับตึกทั่วไปใน Decentraland นะครับผมมันมีการวาร์ปออกมาเหมือนแสดงว่า เขาเขียนโค้ด support นะเนี่ย มันดูเหมือนเราการเล่นเกมจริงจังเลยถ้าเป็นตึกที่อื่นอันนี้ก็เดินเข้าก็คือเดินเข้าไปเลยนะครับแต่อันนี้เหมือนเดินเข้าประตูปุ๊บเหมือนวาร์ปมาอีกที่หนึ่งเลยนะฮะ ถ้าให้สังเกตดีๆจริงๆก็คือแบบในตัวของตึกเนี่ย เห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อที่ดินแต่ไปข้างในตึกมันจะเป็นอะไรก็ได้เลยนะฮะ ดูแล้วแต่ว่าเราจะเสกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ล้ำๆนะมีตัว837อยู่ตลอดเลยเนี่ยเฮ้ยแปลว่าอะไรวะมันคืออะไรวะไอ้
ยังไม่แน่ใจครับ
มันจะเขาจะใบ้อะไรกับเกี่ยวกับไอ้ Samsung S22 หรือเปล่าวะเข้ามามันก็จะมีอยู่3จุดนะครับผมดูแล้วมันจะมีอยู่3ประตูที่เราไปให้แบบว่าไปเช็คได้นะครับว่าเฮ้ยแต่ละสถานที่เนี่ยมันมีอะไรแอบซ่อนอยู่นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับผมในตึกนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ตึกที่จะมาโชว์ของอย่างเดียวนะครับในวันกิจกรรมเนี่ย Samsung มีแจกของระดับตำนานด้วยนะฮะนี่ก็คือสินค้าอันนี้นะครับผมแน่มีตั้งแต่ระดับ epic นะครับหรือระดับแบบอลังการระดับตำนานก็ legendary นะครับผมระดับแบบ mythic ด้วยนะอันนี้ล้ำไปกว่าระดับตำนานอีกนะมันก็จะเป็นชุดนะครับผมชุดระดับ mythic คืออะไร เรียกว่าลึกลับมันแบบลึกลับลี้ลับนะครับผม
หาเจอแล้วครับ 837X คือตั้งที่ตั้งหน้าร้านของ
คือ
Samsung จะอยู่ที่ 837 วอชิงตันสตรีท
อันนี้มันมีความ relate กับของจริงใช่ไหมมันมีแบบมีความเชื่อมโยงกับของจริงใช่ไหม น่าสนใจนะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดก่อนนะไอเทมในฝั่งของ Decentraland นะครับไอเทมที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยหรือว่าซื้อ NFT จากคนอื่นได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกชุดนะครับผมซึ่งในงานนี้เนี่ย Samsung เขามีแจกชุดด้วยนะครับถ้าเราไขปริศนาได้แล้วก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็มีระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นชุดสำหรับแบบ epic นะครับนี่ชุดระดับตำนานก็อยู่นี่นะฮะมีหมวกกันน็อกหูนะครับมีเสื้อนะครับผมไม่รู้ว่าจบงานนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่นะเนี่ยเอาไปขายเป็น NFT เนี่ยน่าจะได้หลายตังค์อยู่นะเนี่ย นี่แล้วดูโอ้โหโคตรเท่นะครับหมวกกันน็อกแบบ mythic เนี่ย มันจะเป็นแบบล้ำๆไปเลยดูเหมือนเป็นอะไรเนี่ยมังกรหัวเหมือนหัวมังกรเลยแล้วก็รองเท้าก็แบบเท่ๆเลยนะ อ่ะโอเคแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ากิจกรรมตอนนี้เนี่ยมันจบไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเข้าในห้องนี้ห้องแรกกันก่อนนะครับลองคลิกเข้าไปปุ๊บ เข้าไปว้าวว้ามาอีกแล้วอ่ะเฮ้ย เหมือนเป็นโรงหนังครับทุกคน โรงหนัง เฮ้ย อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นภาพจากงานของ CES ปี 2022 นี้เลยนะครับน่าจะเป็นแบบ recap มานะเอามาแบบสรุปมาให้ทุกคนได้ดูใครแบบอยากดูเล่นๆก็มาดูตรงนี้เลยนะ ฮะเข้ามา Decentraland นะอันนี้กดได้นะกดปุ๊บ โอเคโอ้เราเล่นตรงนี้ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มานั่งดูชิวๆตรงนี้ได้นะครับผมหรือว่านัดเพื่อนๆมานั่งดูก็ได้นะ ลืมบอกไปว่ากด space bar มันคือกระโดดนะครับดูบรรยากาศรอบๆมันจะประมาณนี้ มีอะไรให้กดอีกไหม กดไม่ได้อ๋อมันก็จะเป็นโลโก้ โอเคสุดละสุดละ ไม่มีอะไรละก็จะเป็นโรงหนังนะครับเผื่อใครอยากมาดูหนังกับสาวนะครับมาดูหนังกับเพื่อนๆนะฮะ ไม่ใช่ดูหนังด้วยเดี๋ยวมาดูตัว present ของ Samsung นะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้สเตน อะไรเนี่ย Ability Forest เดี๋ยวลองเข้าไปดู น่าจะ warp เหมือนห้องตะกี้แน่เลย วุ๊บ เฮ้ยมาแล้วครับทุกคนเห็นไหม คือตึกที่มันเห็นว่าเป็นตึกแต่จริงๆข้างในมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอันนี้คือความเจ๋งนะเราสามารถทำอะไรกับโลก Metaverse ก็ได้นะฮะ อันนี้บอกว่าอะไร Ancient Wisdom นะครับ Await นะอาจจะมีสิ่งบางอย่างรออยู่ด้านในนี่นะโอเคมาเป็นป่าเลยนะครับ
แต่อย่าไปลงหลุมนะ
ฮะ
อย่าไปลงหลุมนะ
อย่าไปลงหลุมใช่ไหม โอเคไอซ์มาแล้วใช่ไหม โอเค ตี๋โอยังไม่เคยมานะครับอันนี้ลองดูบรรยากาศ โอเค อันนี้ดูก็เท่ๆนะเนี่ยนี่เอ้ยลงหลุม ไม่ลงไม่ลงเราเหยียบตรงน้ำตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ หลายคนดูการ control ของตี๋โอน่าจะแบบว่าถ้าเล่นเกมแบบPUBG อะไรนี่น่าจะไปก่อนคนแรกเลย <laughs> โอเคบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นป่านะครับผมแล้วก็มีมังกรเท่ๆรอตั้งอยู่ตรงนี้นะตามสไตล์แบบ เฮ้ยแต่ ทำไม Samsung มันมีมังกรวะ จริงๆมันต้องเป็นหัวของอารมณ์แบบหัวเว่ยเมืองจีนแดนมังกรมากกว่าแต่อันนี้ Samsung มีมังกรเฉยเลยนะแต่หลุมตรงนี้มันก็จะเป็นเอาเป็นที่สำหรับแก้ปริศนาเวลาเราเหยียบลงไปปุ๊บมันก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะไม่ลงไปเพราะว่าเห็นบอกว่ามีบั๊กอยู่นะแล้วก็จริงๆมันเป็นพื้นที่สำหรับการแก้ไข quest อะไรต่างๆที่ Samsung พยายามแจกของอยู่นะซึ่ง Samsung เขาแจกของที่ถ้าคนแก้ไขปริศนาได้สำเร็จนะครับแล้วก็แจกจำกัดจำนวนด้วยนะแต่ว่าแจกไปแล้วหมดเวลาไปแล้วเราก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเขานะครับ แต่พามาทัวร์แล้วกันนะพาทัวร์โลก Metaverse ของ Samsung เมื่อกี้โซนป่าไปแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้คืออะไรบ้าง Customization มาเวิร์บ อะไรเนี่ยอ๋อดูแบบเหมือนหอดูดาวนะบรรยากาศเปลี่ยนสีเปลี่ยนสัน ดูเป็นสีแบบเป็นสีสันนะครับผม แต่ว่าที่บอกว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนสันได้เนี่ยตรงนี้มันจะมีแท่นอะไรบางอย่างอยู่ด้วยครับทุกคน เขาบอกว่ากด Interactive ได้ลองกดดูปุ๊บ อันนี้โอเคกดแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นลองกดอันนี้ดู ก็เหมือนเดิมนี่หว่ากดแล้ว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 มีอะไรออกมาไม่มีแฮะ อ้าวเต้นท่าอะไรก็ไม่รู้นะ ฮึบ <laughs> กดค้าง กดค้างคือออกมาอีกท่าหนึ่งอ่ะก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบโซนดูบรรยากาศของตึก Samsung เชิงแบบดูล้ำๆนิดนึงนะครับผมลืมบอกไปถ้าเราอยากเห็นให้มันดูเหมือนแบบเราอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลยเรากดตัว V ได้นะฟึบมันก็จะเป็นแบบ เป็นมุมมองแบบเหมือนเป็นสายตาเราจริงๆเลยนะครับโอ้ถ้าใส่แว่น VR แล้วมันเดินมาเดินในนี้ถ้าจะรู้สึกล้ำๆมากเลยนะตี๋ ice บรรยากาศมันได้นะครับผมดูล้ำดูเทคโนโลยีมาก 83X เนี่ยก็จะอยู่ ในห้องโถงแบบนี้ตลอดเลยนะ แต่เรารู้แล้วใช่ไหมคือสถานที่ในการที่
ร้านของ Samsung
ร้านของ Samsung ที่เขาเปิดในที่ไหนนะวอชิงตันก็อเมริกาครับผม เล่นอะไรกับตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยคืออะไรวะไอ้ ถึงก่อนนะ อ๋อมันคือการ warp ว่ะ warp ลูกกลมๆเราไปอยู่ลูกกลมๆปุ๊บมัน warp ขึ้นมาด้านบนเลยอะตกเป็นไรไหมอ๋อไม่ตก วืบเอ้ามาอีกเอ้าอ๋อตรง <laughs> นี้มันเป็นกระจกแฮะ เรายืนบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วแผ่นดำๆนี้เข้าไปได้ไหมปึ๊บไม่ได้แฮะ อ่ะ
อ๋อ
ฮะ
เอ่อ
อ๋ออะไร
ณตอนนั้นที่เหมือนเขาเปิดงานมันจะเป็นที่ไว้สำหรับเต้นรำแบบเรียลิตี้ โดยดีเจแกมมา อะไรสักอย่างหนึ่งในตรงที่ตรงนั้น
โอ้ลืมบอกไปนะครับผมคือในโลก Metaverse ตอนนี้หลายคนเริ่มมาประชุมที่นี่เริ่มมานัดพบปะผู้คนที่นี่รวมไปถึงมีงานอีเวนต์ในนี้แล้วนะครับผมในฝั่งของแบรนด์ Samsung เนี่ยเขาก็มาจัดอีเวนต์วันงานเปิดตัวเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยมีดีเจอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ห้องนี้เลย
จะเป็นห้อง room ตรงนี้นะครับมีดีเจอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่ได้สร้างมาธรรมดาธรรมดานะมีดีเจมาเปิดแผ่นเปิดอะไรอยู่ตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ให้คนมาอยู่ด้านในนะครับผมเราสามารถคุยกับคนที่อยู่ข้างๆของเราได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็น feeling ของ Metaverse นะครับผมซึ่ง Metaverse ที่พูดถึงนี้อันนี้เป็นในฝั่งของ Decentraland นะครับแต่มันจะมีหลาย Metaverse มากก็เดี๋ยวค่อยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตึก Samsung นะครับผมแล้วก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูตึกของ Samsung ให้ดูกันในฝั่งของ Samsung ในโลก Metaverse มันเป็นแบบนี้นะครับมาดูไอเทมระดับตำนานระดับลี้ลับลึกลับด้วยนะถ้ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจตึก Apple หรือว่าตึกของหัวเว่ยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวจะพามาดูอีกกันละกันนะครับซึ่งไม่แน่นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศของโลก Metaverse เนี่ยก็ได้รับความสนใจของหลายๆแบรนด์แล้วนะไม่แน่ว่า Apple อาจจะมาเปิดร้านค้าอยู่ในนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็เป็นประสบการณ์อาจจะ เกิดอะไรขึ้นในยุคอนาคตหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับมาพาทุกคนมาทัวร์ในตึกของ Samsung ดูให้มันดูล้ำๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตึกอีกรอบนึงว้าวนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือใครที่ยังมีเพื่อนที่ไม่รู้จักว่า Metaverse เป็นไงแล้วก็ถ้ามันมีตึก Samsung ในอยู่ Metaverse มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนฝากแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยกันละกันแล้วก็ที่สำคัญเราใกล้ 400,000 sub แล้วนะครับทุกคนฝากกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับเราจะได้ 400,000 sub ไปด้วยกันนะครับมันคือความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอตึกอะไรใหม่ๆหรือว่าเจอเทคนิคอะไรในฝั่งของมือถือก็ยังมา support เหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันครับสวัสดีครับ